นั่นพี่ปริ้นเป็นรุ่นพี่ที่ป๊อปมาก แล้วหนูแอบชอบอยู่ อ๋อ ลืมบอกไป หนูชื่อนิลินค่ะ เป็นรุ่นน้องที่แอบชอบพี่ปริ้น แต่หนูยังไม่กล้าไปจีบพี่เขาหรอกนะคะ เพราะข้างกายพี่ปริ้นมีดาวโรงเรียนสุดสวยอย่างพี่สโน ใครมีวิธีเด็ดๆที่สามารถมัดใจรุ่นพี่ได้ ช่วยบอกหนูหน่อยนะคะ ส่งเพลงไปจีบเลยสิ ยุคไหนๆเขาก็ส่งเพลงจีบกันทั้งนั้นแหละ ฉันว่าโอเคนะนิลิน ส่งไปเลยสิสมบัติ โอ้ยอย่าไปฟังมันจ้า มุกเก่าจะตายไป ระดับองค์หญิงนิลินก็เล่นใหญ่ไปเลย จะเล่นใหญ่แน่นะนิลิน พี่ปิ้นคะ เพลงนี้หนูตั้งใจร้องให้พี่นะคะ ไม่อาจเป็นน้องแกอ่ะใครน้องแก ถามกันบ้างหรือยัง ให้เธอไปตั้งเยอะแต่แค่น้องยังวะปล่อยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น แกก็รู้ว่านิลินร้องเพลงเพี้ยน ใครจะไปคิดว่ามันจะเพี้ยนขนาดนี้เอ่ย ก็ลองส่องเฟซพี่เขาสิ ดูว่าเขาชอบอะไร พี่ปิ้นคะ หนูเห็นว่าพี่ชอบปลาค่ะ หยุดความคิดแปลกๆค่ะพี่สาว
แม่หมอคนนี้เด่นเรื่องความรัก ทำให้สมหวังมานักต่อนักแล้ว ต้องไปลอง
ดวงความรักของเจ้ากำลังมา เจ้าจะได้ครอบครองชายผู้หนึ่งที่เป็นที่หมายปองของหญิงมากมาย
จริงหรือคะหรือคะหรือคะ
จริงสิ ถ้าเจ้าถวายปัจจัยให้แก่เทพแห่งความรัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ข้าจะปลุกเสกน้ำมันพรายให้ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเจ้าถวาย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทในตอนนี้ ข้าจะเพิ่มควายธนูให้เจ้าไปเลย
แล้วหนูจะเอาควายธนูไปทำอะไรล่ะคะ
ฮึเจ้าไม่รู้อะไรซะแล้ว ควายธนูตัวนี้มันจะช่วยเจ้าขจัดเสี้ยนหนามที่ย่างกายเข้ามาข้างคนที่เจ้าชอบ
โห งั้นจัดมาเลยค่ะหนึ่งชุด
มีค่าบริการ หนึ่งร้อย บาท รวมทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ้า
ปิ้น เราเอาน้ำมาให้อ่ะ นี่เธอทำอะไรของเธออะ
เสี้ยนหนามว่ะ ส่งควายธนูไป ควายธนูฉันเลือกนาย
เฮ้ย นี่น้องชอบไอ้ปิ้นเหรอ โอ๊ย ไอ้ปิ้นอ่ะมันชอบคนตรงๆเว้ย ถ้าน้องชอบมันน้องก็ไปบอกชอบมันตรงๆเลยดิ และอีกอย่างนะ พวกเราเยาวชนรุ่นใหม่ ควรที่จะรู้ทันโลกโซเชียล แยกแยะให้ได้ว่าสิ่งที่เขาคอมเมนต์มามันส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่ากัน โลกโซเชียลมันก็เหมือนดาบสองคมนั่นแหละ ถ้าใช้ในทางที่ดีก็ดี แต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็อาจจะพังพินาศ มันไม่ปัง มันไม่เลิศ
ขายตรงเวอร์
เฮ้ยปิ้นน้องนิลินไม่ได้จะบอกนายอะ
เฮ้ยพี่
น้องเป็นอะไรไหมครับ
เอ่อไม่ไม่เป็นไรค่ะ พี่คะ คือว่าหนู หนูชอบพี่นะคะ
พี่ก็ชอบหนูเหมือนกันครับ
ง่ายๆแบบนี้แหละครับ คนมันจะรัก เยาวชนรุ่นใหม่ ใช้วิจารณญาณในการอ่านคอมเมนต์อย่างมีสติ